สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวเครื่องเสียงนะครับ ไม่ได้พบกันนานครับ ร้านภิญญูซาวด์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านตะแคแซงอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับตำบลท่าสว่างนะครับหมายเลขโทรศัพท์เหมือนเดิมครับ 0962191089 วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ สินค้าก็อยู่ที่บ้านนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับผม ก็มีสินค้าเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมครับ เบอร์โทรศัพท์ 0962191089 หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ นะครับ สินค้าร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่ อุดหนุนนะครับ มาดูสินค้าตัวแรกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ โปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้เป็นโปร 2005 นะครับ ตัวนี้ดีอย่างก็คือด้านในหลังจะมีนะครับ เขาเรียก cross over นะครับ ปรับได้นะครับ ด้านหลังจะมี cross over ให้นะครับ จะมีปุ่มกดนะครับ เห็นไหมจะมีปุ่มกด เห็นไหมเนาะครับ นี่ครับ subwoofer low cut แล้วก็ off ฝั่งซ้ายมือผมเปิดอยู่ที่ sub นะครับ เห็นไหมผมตั้ง gain sub อยู่ที่100นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น low cut นะครับ ผมปรับอยู่ที่150นะครับ อันนี้คือความสามารถของเขานะครับ ต่อจาก mix นะเข้ามาที่ cross แล้วก็สามารถแยกเสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อม rack นะครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ เห็นไหมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ผมยังอยู่นะครับ เครื่องเดิมๆนะยังไม่เคยซ่อม นะครับ ก็จะมีด้านหลังก็จะมีแจ็ค XLR นะครับแจ็ค phone นะครับ แล้วก็จะเป็น speakon แล้วก็เป็นแบบหมุนนะครับ ปลั๊กสายไฟเรียบร้อยนะครับ พร้อมกล่องไม้นะครับ พร้อมกล่องไม้นะครับ ผมอันนี้ นะครับ นี่โลนะครับ กลางครับ ตัวนี้พร้อมแหลกไม้นะครับ ตัวนี้เอาราคาพิเศษรวมส่งให้นะครับ ตัวนี้ขอ 3,000 บาทถ้วนนะครับ รวมส่งนะครับ 3,000 บาทนะครับ รวมส่งให้นะครับโปรนะครับผม ตัวนี้สเปคนะครับก็ 18 นิ้วนะครับ ข้างละ1นะครับ ก็ถ้าเป็นขับเสียงกลางก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ2ถึง3นะครับ ขับได้นะครับ ตัวนี้ 3,000 บาทรวมส่งนะครับผม มาดูตัวต่อไปครับ EQ นะครับ ตัวนี้เป็นของ Actor นะครับ Actor ก็จะเป็นรุ่น เขาเรียกรุ่น 2 แถวนะครับ ตัวเล็ก 1U นะครับ ก็ด้านหลังแจ็คก็จะเป็นแจ็ครุ่นใหม่นะครับ เป็นแจ็ครุ่นใหม่ให้แล้วครับเป็น XLR นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสภาพสวยมันก็จะมีปุ่ม low cut นะครับแล้วก็บายพาสนะครับ low cut มายังไงครับ low cut หมายถึงว่า ตัดเบสออกนะครับ low cut นะครับเวลาพูดไมค์ก็กด low cut นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียงไมค์มันฟังปุ๊บๆนะครับ ก็ต้องหมด16ก้านนะครับนี่ ตัวนี้เอาไปเลยครับ550 บาทนะครับรวมส่งนะครับ550 บาทรวมส่งให้นะครับผม EQ นะครับ ของ Actor อย่างดีนะครับผม นะครับสภาพนะครับถือว่าสวยนะครับ อีกรุ่น215นะครับตัวนี้550 บาทนะครับรวมส่งนะครับผม มาดูของ NPE นะฮะ NPE ตัวนี้รุ่นนี้ XL นะครับ XL 1200ก็ขับ18นิ้วนะครับได้ครั้งละ2นะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นแยกหม้อแปลง ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับแต่ลูกค้าเขาไปพ่นสีมานะครับ อันนี้เอาราคา 4,300 บาทรวมส่งนะครับใช้งานได้ปกติครับกลางแหลมก็12นิ้ว15นิ้วข้างละ3ถ้าไปขับเบสก็แนะนำข้างละ2พอนะครับผม คงปั๊มนะครับคงหล่อข้างละ1พอนะครับวัตต์มาน้อยนะครับตัวนี้ราคา 4,300 บาทรวมส่งนะครับ 4,300 บาทรวมส่งนะครับเครื่องเดิมๆครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ นี่ครับของ NPE นะรุ่น XL นะครับ มาดู mix ครับตัวนี้ mix ตัวนี้เป็นสายช่างเด้อพี่น้องนะครับสายช่างนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเอฟเฟกต์ออกนะครับฟังเสียงก่อน ใช้งานปกติเอฟเฟกต์ออกนะครับแต่ก็จะมีข้อแคกนะครับบ้างมีข้อแคกบ้างนะครับแต่ภาพไม่ค่อยสวยคือตามนี้เลยนะครับ EQ ใช้งานได้ทุกอันครับเอฟเฟกต์ออก นะครับเอฟเฟกต์ออกก็จะมีประมาณช่อง5หรือช่อง6ที่มันมีข้อแคก นะครับตัวนี้เอาสายช่างนะครับ สายช่างเด้อพี่น้องอันนี้ราคา1,500 บาทรวมส่งนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ เพราะมันก็ถือว่ายังใช้ได้เอฟเฟกต์นะ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ mix นะตัวนี้6 8ช่องไม้นะครับแต่ก็จะมี ก็คืออาตีเป็นงานช่างนะพี่น้อง 1,500 บาทรวมส่งแต่ใช้งานได้นะครับอาจจะมีข้อแคกบ้างอะไรบ้างไปเช็คเอา นะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับมาดู นะครับ ปาก ตัวนี้เป็นปาก9x9นะครับ 9x9 แบบหนานะครับแหลมก็จะเป็นตัว แหลมตัวนี้น่าจะประมาณ 440 นะครับ 440 นะครับตัวนี้ 440 นะครับตัวนี้ 440 นะครับพร้อมตัวนี้ ใช้งานได้ปกติพร้อมใช้งานพร้อมปากนะครับ พร้อมปากตัวนี้เอาตัวละ 450 บาทรวมส่งนะครับตัวละ450 บาทรวมส่งก็คือ ได้ตูดแล้วก็ได้ปากด้วยนะครับ450 บาทรวมส่งนะครับราคานี้ผมว่าคุ้มนะครับ ก็ตกอันนี้200อันนี้ตกละ200ค่าส่ง50 บาทนะครับคุ้มนะครับ ทุกชุดละ450 บาทรวมส่งนะครับแต่ขอขายเป็นคู่นะครับอันเดียว อันเดียวยังไม่ขายนะขายเป็นคู่นะครับจะได้มีคู่นะครับแหลม อันนี้ขานี้ นะครับขานี้ อันนี้แหลมขานี้ตัวนี้390 บาทรวมส่งนะครับ390 บาทรวมส่งอันนี้ P Audio นะครับมีขั้วบวกลบ ไว้แท้ขอ490 บาทรวมส่งนะครับ450พอครับ450 บาทรวมส่งนะ P ไว้แท้นะครับอันนี้ MS ก็390 บาทนะครับรวมส่งนะครับผม มาดูดอกลำโพงนะครับตอนนี้ดอกลำโพงเป็นของ Challenger นะครับ650นะครับ1 2 3 4 5นะครับ6 7ตัวนี้น่าจะมี10นะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับตัวนี้ครับสวยงามครับดอกเดิมๆนะครับ Challenger 650นะครับรุ่นนอตนิดมนะครับตัวนี้นะ power กำลังไม่แรงก็ขับออกนะครับ Challenger 650 ตัวนี้เอาราคาพิเศษช่วงนะเข้าพรรษานะครับ ขอราคา 2,500 บาทรวมส่งนะครับผมจะส่งให้แยกเป็นดอกละนะครับค่าส่งก็ตก เกือบจะ300แล้วนะครับ ก็รับเองก็ มีส่วนลดให้นะครับ แต่ถ้าส่งก็ดอกละ250ดอกละ 2,500 บาทรวมส่งนะครับดอกละ 2,500 บาทรวมส่งมี1 2 3 4 5 6 7อยู่ในตู้อีกน่าจะมี10ดอก นะครับนี่ครับ นะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ Challenger นะครับ650อันนี้ Challenger รุ่น 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ Challenger นะครับ อันนี้ก็ดอกเดิมนะครับแต่ เขาเจาะหมวกมานะครับ เขาเจาะหมวกมานะครับนี่ครับ นี่ครับคอสวยๆเดิมๆนะครับ นั่นก็คอสวยๆเดิมๆนะครับ อันนี้ Challenger นะครับรุ่น 1,200 วัตต์นะครับดอกเดิมๆ ตัวนี้น่าจะมี4มาน่าจะมีมา4ดอกนะครับ4ดอกนะครับ ตัวนี้4ดอกนะครับมี4ดอกอันนี้ราคาก็ขายเป็นคู่นะครับแต่ก็จะแจ้งราคา เป็นดอกนะฮะดอกละรวมส่งนะครับ อันนี้นะครับเอาอันนี้เพิ่มมาอีก500พอพี่น้อง ตัวนี้ดอกละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับ ผมว่าราคานี้คุ้มนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับ Challenger รุ่น 1,200 วัตต์ด้วยนะครับ ถามว่าตัวไหนดีครับถ้า power เราไม่แรงผมแนะนำตัว650 วัตต์นะครับเพราะว่ามันจะขับเต็มที่ นะครับตัวนี้แนะนำเป็น power ที่มันแรงๆหน่อยนะครับดันได้นะครับ Challenger นะครับ รุ่น 1,200 วัตต์นะครับ8โอห์มนะครับพวกนี้เสียงดีครับ อันนี้ยังไม่ได้ความสะอาดนะครับลงมาจากรถแห่นะครับ แท้ครับไม่มีเทียมครับ ตัวนี้ 3,000 รวมส่งตัวนั้น 2,500 บาทรวมส่งนะครับตามที่ผมบอกวัตต์ power วัตต์น้อยใช้ตัวนู้น power วัตต์สูงใช้ตัวนี้นะครับแต่ถ้า power 800 วัตต์แนะนำเป็นตัวนี้มันจะขับอิ่มกว่าเพราะว่าตัวนี้650 วัตต์ ตัวนี้ 1,200 วัตต์มันก็จะดันเกินนะครับประมาณนี้นะครับ 2,500 บาทรวมส่งอันนี้ 3,000 บาทรวมส่งอันนี้มี4ตัวนั้นมี10อ่ะ มาดูตัวไหนอีกครับดอก นี่ P Audio นะครับ 750นะครับตัวนี้ไว้เทนะครับ Made in Thailand นะครับอันนี้ปาก ไม่ได้ขายนะครับปากผมใส่กับตู้ ฮอลโหลดนะครับของช่างน็อตนะครับต้องขายพร้อมแหลมนะครับ ตัวนี้ ราคาเข้าพรรษานะครับผม P Audio Challenger นะครับดอกละ 1,000 ดอกละ 1,400 บาท รวมส่งนะครับดอกละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับไว้เท่ๆนะครับ ไว้เท่ๆมี2นะครับ มี2นะครับอันนั้นไว้เทียมนะผมเปลี่ยน ไว้ให้นะครับตัวนั้นนะแต่คือส่งให้ลูกค้าผมจะเน้นไว้เทนะครับตัวละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับ ดอกเสียงกลางอันนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจยี่ห้อนะครับ เสียงกลางนี่ไม่แน่ใจยี่ห้อนะครับแต่ว่าเสียงดีนะครับตัวนี้ก็ 1,000 ดอกละ 1,350 บาทรวมส่งนะครับ เพราะว่ารวมส่งนะครับผมจะแยกเป็นดอกนะครับผมจะไม่แพ็คคู่นะครับนี่ครับ หน้าสวยๆอันนี้มี2ดอกนะครับ ตัวนี้มี2ดอกนะครับ อันนี้บ้านๆนิดนึงครับอันนี้เอาสดๆเลยนะครับ ตัวนี้มี2ดอกนะครับ 1,300 บาทรวมส่ง 1,350 บาทรวมส่งนะครับไม่ต้องแยก นะแยกแพ็คกล่องซื้อกล่องเขาแล้วก็แพ็คให้ด้วยนะครับผมค่าส่ง ก็ 1,350 บาทรวมส่งมี2ดอกนะครับ มาดูอีกตัวนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับที่เด็ดครับเอี่ยมละออนะครับรุ่นไฟเตอร์นะครับตัวนี้ รุ่นสเปคก็450วัตต์หน้าแม็กที่900วัตต์นะครับ SPL ตัวนี้98เดซิเบล นะครับมาดูด้านหน้า นี่ครับดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครีบ2ลอนนะครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ก็ที่อยู่ในตู้ตัวนี้ครับคือตัวนี้เลยนะครับนี่ นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับดอก นะครับดูสไปเดอร์เขานะครับ นี่ครับงานดีๆครับจากเอี่ยมละออนะครับ เมื่อหนึ่งก็ได้อยู่ได้ประมาณ 1,690 นะครับ 1,690 นะครับ อันนี้ผมขอนะครับดอกละ 1,000 ดอกละ 1,300 รวมส่งนะครับตัวนั้นก็อ่ะตัวนั้นก็ให้ ราคาเดียวกันนะครับอันนั้นตัวนั้น 1,300 บาทรวมส่งอันนี้ก็ 1,300 บาทรวมส่งนะครับนี่ครับ วัวจะตื้นจะได้รัศมีวงกว้างนะครับ เสียงจะออกดีนะครับตัวนี้ 1,300 บาทรวมส่งก็จะมี1 2 4 6มี8นะครับมี8ดอกนะครับ ตัวนี้มี8ดอกนะครับอ่ะ ให้ฟังเสียงนิดนึงครับ ให้ฟังเสียงนิดนึงครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้เสียงกว้างครับเพราะว่า กลวยมันไม่ลึกนะฮะเสียงกว้างนะครับตัวนี้เสียงกว้างครับ ดอกละ 1,300 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้เสียงดีครับ ตัวนี้เลยครับเสียงดีครับรับประกันนะครับ ตัวเบสนะครับตัวนี้ BB นะครับ BB ก็จะเป็นของนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ BB ช่างน็อตนะครับเป็นฝาบนนะครับ BB ช่างน็อตฝาบนนะครับตัวนี้ใบละ 1,900 บาทนะครับเป็นฝาบนนะครับนี่ดูหูจับก็รู้ครับ หูเขาจะแฉกนี่ครับไม้แน่นๆครับ รุ่นนี้ฝาบนมี2ใบนะครับ ตัวฝาบนมีอยู่2ใบนะครับ แล้วก็มีตัว นี้นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเดียวกันนะครับช่างน็อตก็จะเป็นขนาด58นะครับ80 80นะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ นี่ครับ อันนี้มีข้างหน้ามีติดอยู่นะครับยังแต่โลโก้หายนะครับ อันนี้ขอบเหล็กนะครับตัวนี้ขอ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 นะครับรับเองนะครับตัวนี้รับเองนะครับตู้เบสรับเองก่อนนะครับ อันนี้มีอยู่เหลืออยู่2ใบนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 นะครับเพราะว่าเป็นตัวนี้ของเป็นของช่างน็อตเลยนะครับ ตัวนี้หูนะหูเหล็ก เมื่อกี้เป็นหูไม้นะครับ นะ โลโก้นะครับ ตัวนี้นะครับใบละ 2,000 นะครับ เป็นตัวนู้นก็ใบละ 1,900 บาทนะครับ เสียงกลางฮอนโหลดนะครับนี่เลย ให้ดูนะครับ เสียงกลางฮอนโหลดนะครับตัวนี้เป็นของช่างน็อต นะครับโดยตรงเลยนะครับช่างน็อตโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ของช่างน็อตนะครับเป็นปากโหลดนะตัวนี้จะมี ทุกใบนะครับก็จะมีตัวนี้แถมให้นะครับผมจะไม่แยกออกนะครับ นี่ครับ จะมีปากแหลมไปให้นะครับผมจะไม่แยกนะครับ ตัวนี้ขอใบละ 3,500 บาทนะครับรวมส่งให้นะครับผม ได้ปากเลยนะครับ 3,500 บาทนะครับรวมส่งนะครับ บีบีช่างน็อตนะครับตัวเปล่านะครับอันนี้ลงจากรถแห่ครับ ชุดนี้ลงจากรถแห่ครับดูครับ ข้างในสวยๆเลยครับไม่ต่างจากเมื่อหนึ่งครับ มีรอยขันน็อตแค่ จุดเดียวนะครับนี่ นะครับตัวนี้ของช่างน็อตนะครับแต่โลโก้ไม่มีนะครับตัวนี้แต่ว่า เป็นของช่างน็อตนะครับ อันนี้ใบละ 3,500 บาทรวมส่งมีอยู่ 1 2 3มีอยู่3นะครับเนี่ย1 2 3มีอยู่3ใบนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ 0962191089 ก็ สินค้าก็ตามที่แจ้งเลยนะครับ ราคาตามในคลิปเลยนะครับผมอันไหนคือรวมส่งก็คืออันไหนรวมส่งอันไหนรับเองก็คือรับเองนะครับ ช่องทางการติดต่อครับหมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 นะครับผม add ไลน์เบอร์นี้นะครับร้านจะตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซง ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะอันนี้อยู่ที่บ้านนะครับห่างจากที่ร้านอยู่ประมาณ 300 เมตรนะครับ พอดีทุกหน้าฝนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่อุดหนุนสินค้ามาตลอดนะครับ ผมก็มี ส่งบ้างช้าบ้างก็ประทานอภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้หน้าเทศกาล demo นะครับ ก็ ผมก็เดินสาย demo นะครับ ก็วันที่ 6-7 นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็เจอกันอยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับ ผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ งานชัยภูมิผมก็ไปนะครับถ้าไหนสนใจก็สินค้าก็อาจารย์นัดรับอยู่ที่ หน้างานได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะออกพรรษาแล้วอย่าลืมนะครับ ราคาพิเศษราคาถูกรีบจับต้องรีบซื้อไว้นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ